สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่นก อุ้ยหาไมค์ไม่เจอ คือมีความอยากมาคุยสั้นๆ เพื่อที่จะไม่รบกวนเวลาเนาะ เกือบๆ 4 โมงแล้ว พี่นกก็มีหนึ่งเรื่องนะ ด้วยความที่พี่นกเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีนะ พี่นกก็อยากจะโชว์จังหวัดของตัวเองหนึ่งเรื่อง จังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มีเกลือมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ พื้นที่ที่ผลิตเกลือในประเทศไทยเนี่ย สวัสดีท่านที่เข้ามานะคะ พื้นที่ที่ผลิตเกลือในประเทศไทยนะมีประมาณ 81,000 กว่าไร่นะคะ จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีที่ผลิตเกลือเนี่ยเกือบ 50% ของพื้นที่ทั้งหมด รองลงมาก็จะเป็นจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ชลบุรี จันทบุรีอะไรประมาณนี้เนาะ ก็พี่นกก็ไปหาประโยชน์ของเกลือนะ ประโยชน์ของเกลือ ประโยชน์ของการแช่เท้าด้วยเกลือมีประโยชน์อะไรบ้าง การแช่เท้าด้วยเกลือเนี่ยมันจะช่วยดึงสิ่งที่ตกค้างในร่างกายเราออกมา ดึงพลังงานลบ เช่นเหมือนเราอารมณ์เสียนะ อารมณ์เสียเนี่ยเป็นพลังงานลบนะคะ ดึงพลังงานลบออกจากร่างกาย ดึงประจุลบ พลังงานไม่ดี พลังงานเสียออกจากร่างกาย ถ้าสมมุติว่าเราแช่เท้าด้วยเกลือบ่อยๆนะคะ ในร่างกายเราก็จะถูกดึงพลังงานลบๆ ประจุลบๆออกจากร่างกาย ส่งผลทำให้เราเป็นคนมีสุขภาพร่างกายที่ดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ การแช่เกลือเนี่ยมันจะลดการเท้าบวม พี่นกจะยกตัวอย่างนะ พี่นกอะมีเพื่อนบ้านเท้าบวมนะคะ เขายืนนาน พี่นกก็เลยหิ้วเกลือไปให้เขาเลย แล้วก็บอกเขาว่าให้แช่เกลือด้วยเท้าเนาะ วิธีการก็คือว่า เอาน้ำมาใส่กะละมังแล้วเป็นน้ำอุ่นพอประมาณที่เราเหยียบได้นะคะ ก็ใส่เกลือทะเลที่เป็นเม็ดๆเนาะ 1 กำมือใส่ลงไป แล้วก็เอาเท้าลงไปเหยียบบนเกลือนะคะ ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที ในระหว่างที่เรานั่งอ่ะ พี่นกแนะนำว่าให้เราฝึกหายใจไปด้วยนะคะ การฝึกหายใจก็เป็นการเคลียร์พลังงานเสียออกจากร่างกายเราเหมือนกัน พี่นกขออนุญาตบอกวิธีการหายใจที่สามารถเคลียร์พลังงานลบออกจากร่างกายได้อย่างง่ายนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เอามือไปคุมไว้ที่ท้องดูนะคะ ว่าเราหายใจถูกไหมนะคะ หายใจเข้าที่ถูกคือท้องจะพองนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ ค่อยๆผ่อนลมหายใจ ทำอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะคะ จนประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ หลักการหายใจที่เคลียร์พลังงานลบออกจากร่างกายคือหายใจเข้าทางปาก แล้วหายใจเข้าทางจมูก ขอโทษนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่ดี หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก เรียกว่าการหายใจแบบอนุกรม มันจะส่งผลทำให้เราเคลียร์พลังงานลบออกจากร่างกายเรา ประจุลบๆ อารมณ์ที่ขุ่นมัวออกจากร่างกายเราอย่างง่ายนะคะ 15 นาทีถึง 20 นาทีผ่านไป มันก็จะทำให้ระบบออกซิเจนเพิ่มในกระแสเลือด ทำให้ระบบการหายใจของเราดี ทำให้เรามีสติ ให้เรามีปัญญานะ อันเนี้ยเป็นผลพวงของการแช่เท้าด้วยเกลือนะ เสร็จพี่นกจะบอกว่าหลังจากที่เราแช่เท้าด้วยเกลือเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราเอาน้ำที่แช่เท้าเนี่ยไปทิ้งในชักโครกแล้วกดทิ้งนะคะ เนื่องจากว่าเป็นน้ำสกปรกแล้ว และอย่าลืมทำความสะอาดเท้า นวดด้วยน้ำมันหม่องหรือว่าครีมบำรุงผิวที่เราใช้หรือว่าเราสะดวกนะคะ นวดเท้าเราให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราสวัสดีค่ะพี่สาคร นวดเท้าเราเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนวดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถุงเท้าแล้วนอน อานิสงส์นะพี่นกจะใช้คำว่าอานิสงส์ของการนวดเท้าหรือว่าการแช่เท้าด้วยเกลือเนี่ย สวัสดีค่ะ มันจะส่งผลทำให้เราลดบวมของเท้าลดบวม การปวดท้อง ระบบย่อยต่างๆนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ การคนที่ว่าเป็นมือเท้าเย็นนะ อันนี้ก็แก้ปัญหาได้ มือเท้าเย็น การที่เป็นคนแบบว่าเป็นคออักเสบ เป็นโพรงจมูกอักเสบ ปวดหัวปวดท้องต่างๆนะ และคนที่หลับยาก พี่นกบอกเลย หลับสบายมาก อันนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ให้ทำก่อนนอนก็คือแช่เท้าด้วยเกลือก่อนนอนสักประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที มันจะส่งผลทำให้เราหลับสบาย อันนี้เป็นอานิสงส์ของการแช่เท้าด้วยเกลือ ด้วยความที่พี่นกเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีนะคะ พี่นกก็แนะนำว่าหากท่านใดไปเที่ยวทางใต้ เดินทางผ่านจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็ซื้อเกลือกลับบ้านนะคะ เพื่อมาแช่เท้ารักษาสุขภาพของตัวเองแบบง่ายๆสบายๆที่บ้านนะคะ ก็พี่นกก็มาสั้นๆ มาบอกว่าการดูแลสุขภาพของตัวเองแบบง่ายๆสบายๆที่บ้านทำยังไงนะคะ การแช่เท้าด้วยเกลือ การใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ วิธีแบบโบราณทำให้เราเป็นคนสุขภาพดี เป็นการดูแลสุขภาพก่อนป่วย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ การรักษาสุขภาพ ให้ดีจะส่งผลทำให้เรา ทำกิจการต่างๆ เป้าหมายต่างๆ ที่เราคิดฝันเราจะทำสิ่งใดเนี่ยจะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยการที่เรามีสุขภาพดีนะคะ เราต้องมีสุขภาพดีก่อน การมีสุขภาพที่ดี มี สบายใจสบายกายทำให้เราเกิดปัญญา ไม่ว่าเราจะคิดทำสิ่งใด มันก็จะเป็นความคิดที่ตกผลึกเฉียบแหลม แล้วก็ ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้พี่นกแถมหนึ่งเรื่องนะคะ พอดีเมื่อเช้าเนี่ยพี่นกไปฟัง พระเนาะพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญ ใส่บาตร การทำบุญใส่บาตรหลายๆท่านอะแบบว่าพี่นกเองก็เป็นนะ พี่นกเองก็เป็นก็คือแบบว่าใส่บาตรเสร็จแล้วก็ใส่ตังใส่บาตรเสร็จแล้วก็ใส่ตังการที่เราเอาตังใส่ไปในบาตรพระหรือว่าใส่ซองให้พระไปเนี่ย การใส่บาตรนะคะ เขาบอกว่าห้ามใส่เงินไปในบาตรพระมันคือบาปเพราะจะทำให้พระอาบัตินะคะ การใส่ตังลงไปในบาตรนะการใส่บาตรด้วยตังเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะบาปมากกว่าการใส่บาตรด้วยเหล้า อันนี้โอ้โห ตกใจเลยเนาะเพราะว่าพี่นกก็เป็นคนหนึ่งนะแบบว่าใส่บาตรเสร็จแล้วก็เอาตังใส่ซองแล้วก็หย่อนใส่ไปนะเพราะมีความรู้สึกว่าปัจจัยมีความสำคัญต่อพระสงฆ์พระสงฆ์อาจจะไปซื้อยาหรือไปซื้ออะไร ฉันในเวลาที่จำเป็นนะพี่นกก็ทุกครั้งที่ใส่บาตรก็จะใส่ตังไปเป็นธรรมเนียมเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นการทำบาปนะเป็นการทำบาปนะเขาบอกว่าการใส่ตังไปทำให้เกิดอาบัติทำให้พระเกิดกิเลสเนาะก็เลยโอ้โหตกใจเลยเนาะ จริงๆแล้วอ่ะ การใส่บาตรเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าเอาอาหารเนาะเอาของอะไรที่มีความจำเป็นหยูกยาอะไรเนี่ยเราจัดสรรให้เรียบร้อยเลยใส่บาตรด้วยยาใส่บาตรด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นของพระสงฆ์เราใส่ไปให้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปคิดว่าให้พระจะไปซื้อเอาเองเนาะเพราะว่าพระน่ะจะไม่ได้มีเรื่องจุกจิกอะไรมากมายในการที่จะต้องไปตั้งซื้ออะไรที่แบบว่าอยากได้อะไรที่มาก ผิดปกติกว่าพระประมาณนั้นเนาะ ผิดผิดถูกถูกก็คือแบบว่าอันเนี้ยก็เลยแบบว่า ต่อไปเนี้ยเราถ้าเราจะใส่บาตรอ่ะเราก็ไม่ต้องคิดเยอะเรามีอาหารเรามีของคาวของหวานเรามีข้าวของเครื่องใช้อะไรที่มีความจำเป็นเราก็ไปใส่บาตรที่เราสะดวกอันเนี้ยวันนี้พี่นกก็มาคุยสั้นๆเนาะเรื่องเกลือนะคะพี่นกก็ชักชวนให้ ทุกท่าน ที่เป็นคนแบบว่าขับรถนานๆเนาะก็จะมีการปวดขายืนนานๆปวดขาหรือว่าคนที่เป็นคน มือเท้าเย็นคนที่แบบว่าชอบปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดหัวปวดท้องนอนไม่หลับอันเนี้ยแนะนำทดลองแช่เกลือนะคะแช่เกลือการแช่เกลือเนี่ยเป็นการช่วยดึงพลังงานลบดึงประจุลบออกจากร่างกายมนุษย์โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะคะก็ พี่นกขออวยพรให้เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านของพี่นก เป็นคนสุขภาพดีมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาด้วยความรักพี่นกเซลล์อัจฉริยะ สวัสดีค่ะ